สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกดอีกนะคะเนาะ มื้อนี้ก็พาขึ้นมาเลาะเบิ่งภูเบิ่งป่าเนาะจ้ะเนาะ หลังจากฝนตกมาได้สองมื้อแล้วนะจ้ากลับมาลุ้นมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะว่าสิมีหยังเกิดบ่จ้า มาเบิ่งว่ามีดอกกระเจียวบ่เนาะค่ะเนาะ ไข่มดแดงก็คือจะจะวายแล้วจ้าไข่มดแดงมันก็จะหมดฤดูฤดูกาลแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปเบิ่งผักหวานแน่เนาะค่ะเนาะคำสิมี ก็ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะจ้าว่าสิได้หยังแน่เนาะจ้ามื้อนี้ ไปกันเลยจ้า ก็ได้ย่างมาพ้อผักหวานต้นน้อยนึงอะเนาะค่ะเพื่อนๆ ก็มีพอได้เก็บอยู่แล้วจ้ะเนาะยอดเพิ่นก็ได้ ทั้งปลายก็จ้ะ เก็บนำกันเลยจ้า ผักหวานก็จะเป็นปลายฤดูแล้วเนาะค่ะเนาะเริ่มยอดยาวแล้ว เริ่มคนจะบ่เก็บกันแล้วจ้ะ จ้ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นผักหวานนี่แล้วล่ะเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เก็บถ่าเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เห็ดยังบ่เกิดก็จะเก็บผักหวานถ่าเนาะจ้ะ เก็บเล็มไปนะจ๊ะเนาะ เก็บเล็มไปทีละนิดละน้อยนั่นแหละ มันเก็บก็จะกองปลายลงมาได้จ้ะบัดนี้ ทั้งปลายมันค่ะเนาะมียอดอยู่ จ้ะ ก็เดินทางผู้เดียวคือเก่านะคะเนาะมื้อนี้ พ่อบ้านก็ไปทำงานเนาะจ้ะบ่มีไผจับกล้องให้เลย อืมมดแดง โอ้ยนี่จ้ะ มีรังมดแดงรังน้อยๆรังหนึ่ง <laughs> เฝ้าต้นผักหวาน นี่จ้ะง่าน้อยหนึ่งเนี่ยค่ะเนาะยอดหลายอยู่จ้ะ มาผู้เดียวก็สิยากแน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> ทั้งเก็บภาพทั้งเก็บผักหวาน นี่จ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นอยู่ปลายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่น้องเกดก็ได้กองลงมาจ้ะ ก็สิขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อบ่มีไผดึงงาไม้ให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวๆแม่น้องเกดได้แล้ว นี่จ้ะได้มือที่สาม มือที่สามมันเหยียบไว้ <laughs> ใส่มือที่สามเหยียบงาไว้แล้วค่ะ เก็บเก็บเก็บบัดนี้ ยังดีเนาะค่ะเนาะฝนบ่ดีปีนี้บงบงก็ยังบ่ลงจ้ะ ใส่ละบงลงก็บ่มียอดเด้อค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบงเขาจะกินยอดหมดเนาะค่ะเนาะ สวยๆเลยจ้า พอผักหวานอีกต้นหนึงละจ้านี่จ้ะ ยอดหลายอยู่นะจ้า เก็บกันเลย ฝนยังตกใหม่อยู่นะจ๊ะเนาะยังบ่มีหยังเกิดอยู่จ้ะ นอกจากผักหวาน <coughs> ว่าจะมาเบิ่งดอกกระเจียวก็บ่มีจ้ะ อยู่สูงสูงบ่คะเพื่อนๆเก็บก็เยงเก็บอยู่จังค่ะเนาะ หล่นมาละ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันสูงเนาะค่ะเนาะ ถ่ายทำอาจสิบ่ภาพอาจสิบ่นิ่งปานใดเนาะจ้าเก็บก่อนนะค่ะเด้อ งามๆอีกต้นหนึ่งจ้าเนี่ย จ้า ทางเทิงอีกต้นหนึ่งจ้า ใกล้ๆกันนี่เนาะค่ะเนาะ <coughs> ต้นนี้ยังยอดอ่อนอยู่เลยจ้ะเนี่ย แทงยอดใหม่เนาะค่ะเนาะ ต้นใดที่เขาแทงยอดใหม่ก็จะงามๆอยู่นะคะยังอ่อนอยู่จ้ะ บางต้นที่เขาแทงแล้วบ่มีคนเก็บเขาก็จะแก่เนาะค่ะเนาะยอดเป็นยอดแก่ ยอดยาวยอดแก่จ้ะ ค่อยเก็บค่อยเล็มไปนะคะเนาะเพื่อนๆลุ้นนำกันนะจ้ะเด้อ นี่ปุ่มหนึ่งจ้า ตัวนี้ก็ยอด งามเลยนะคะเนาะ จ้ะ เอาทั้งนั้นอีกเนาะค่ะเนาะนะเขียวนะจ้ะ ปุ่มหนึ่งจ้า ก็ดอกกระเจียวแดงดอกหนึ่งค่ะ จ้ะ โอ้ยสวยเลยจ้ะ ดอกแรกแหกหมานมื้อนี้นะคะเนาะ หากันอีกจ้าดอกที่สองจ้า นี่ อีกดอกหนึ่งจ้า ไปเคลียร์หาปานเห็ดนะจ้ะเพื่อนๆอยู่ใต้ใบตองเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า สวยเลยจ้า ก็ได้สามดอกแล้วนะคะเพื่อนๆ พอละจ้าดอกนึงค่ะสวยๆเลย เก็บกันเลย โอ้ยอย่างสวยเลยจ้า ดอกนึงจ้า อืม สวยเลยจ้า เพื่อนๆ ดอกกระเจียวแดงกำลังโผล่เลยนะคะเนาะ กำลังเกิดเลยจ้านี่จ้ะ ถอนได้ปะเนาะปะเนี่ยเดี๋ยวเด้อ ใส่อุปกรณ์กันจ้าเพราะว่าดินเป็นแข็งนะคะเนาะ ดินแข็งมากๆเลยจ้ะฝนตกกะฝนตกกะตกได้กะดินว่าบ่ซอดนะคะเนาะบ่ ว่าบ่ซุ่มย้อน จ้า นี่ดอกหนึ่งจ้า อุ้ยจะอีหยังกินไปแล้วนะคะเนาะ นี่ดอกหนึ่งจ้า ดอกกำลังจุ่มๆงามๆเลยนะคะเนาะ สวยๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกนี้ยังเป็นดอกหวานอยู่นะคะเนาะ ยังบ่โผล่เลยจ้าเนี่ย โอ้ยนี่ค่ะ หวานตัวนี้จ้า ฟ้าก็ฮ้องเฮิมเฮิมอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าฝนก็จ้าไปตกไปทางใดเนาะค่ะเนาะ จ้า มาทางนี้อีกจ้า เสียดายยอดเขาจะแก่แน่นะคะเนาะ เพราะว่าบ่มีบ่มีคนมาเก็บแล้วจ้ะเนี่ย ถ้าบ่มีคนมาเก็บแล้วยอดเขาก็จะยาวเนาะค่ะเนาะ ยอดยาว เป็นยอดแก่จ้า แถวเดียวกันเลยค่ะเนาะ ต่อกันมาเรื่อยๆเด้อจ้ะเนาะ อยู่เลาะห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นห้องน้ำ ป๊าดเพื่อนๆตัวนี้นะจ้า เห็นหยังบ่จ้า เห็นหยังบ่จ้า ตัวนี้ซะมาหลายแท้นี่ยอดนะ จ้าเพื่อนๆ ยอดเต็มเลย สวยๆเลยจ้านี่นะ เก็บเลยจ้า เก็บเลย ฟ้าแห่งห้อง ฟ้าร้อง ฟ้าร้องจ้ะเนาะ แล้วก็รีบเก็บ โอ้ยเนี่ย สอนบ่จ้า สอนบ่จ้านี่นะ คักกะแทะปุ่มเนี่ย อืม นะเพื่อนๆสวยป่ะจ้า ยอดอ่อนๆแล้วจ้ะเนี่ย ต่อไปทางนี้อีกต้นนึงเนาะค่ะเนาะ เห็นมาจ้าเพื่อนๆเนี่ยมองกระเป๋าแม่น้องเกดวางไว้อยู่เนี่ย ว้าดเวลาต้นนี้กับเพื่อนๆ จ้านี่จ้า เก็บกันยาวๆเลยต้นนี้หลายกว่าหมู่แล้วจ้า เออยอดผักหวาน เก็บกันเลย เก็บกันเลย เอาข้างล่างน้ำเนาะค่ะเนาะ ยอดแก่กะ เดี๋ยวจะยอดเขา พอดีใบมันนะจ้ะสำเนี่ย เป็นหนึ่งกินมันมันนะจ้ะใบเพิ่น อืมพุ่นน่ะ เพื่อนๆงัวใหญ่พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้ะ ชาวบ้านเพิ่นก็มาปล่อยงัวขึ้นภูเนาะค่ะเนาะงัวผู้ใหญ่ๆ <laughs> แม่น้องเกดก็ตกใจเพิ่นว่าเสียงอิหยังควักควักควัก ว่าแม่นเสียงคนย่าง ก็จังบ่มีไผนะ แต่เป็นเสียงงัวเนาะค่ะเนาะ มาอั่นภูคนเดียวจั่งซี้ก็ตื่นอยู่แล้วจ้ะบางเทื่อก็ได้ เสียงหยังควบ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 จั่งซี้ก็ตกใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรามาคนเดียว <laughs> ก็ตกใจเป็นบางครั้งคราวนะจ๊ะเนาะ ใจเลย เพราะว่าช่วงนี้ใบไม้แห้ง เสียงหยังย่างก็ควักควักกันเลยจ้ะ อืมยอด อย่างหลายเลยจ้ะ ยอดยาวกับมาลวกมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกินแซ่บคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เสียดายเขาเนาะ เสียดายเสียดายเอาให้หมด นะ โอ้นะงัวใหญ่ <laughs> ตัวผู้ใหญ่ๆจ้ะฝูงสงสัยอันคุ้มฝูงเลยค่ะเนี่ยงัวผู้เพิ่นคุ้มฝูงเลยค่ะเนาะ หมู่เพิ่นอยู่ทางพู้นจ้ะหมู่เพิ่นอยู่ทางพู้นกลางกลางอยู่ เสียงหมากกะโลงกลางเกรงอยู่ปะ งัวผู้เขาเจ้าเลี้ยงไว้ก็เป็นพ่อพันธุ์ในคอกเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ คันฝนตกแล้วเขาก็เริ่มเอางัวขึ้นภูแล้วจ้ะ กินหญ้าหญ้าเพกหญ้าหยังเทิงภู ตัวใหญ่อีหลีจ้ะงัวตัวนี้โอ้ยงัวผู้ใหญ่ <laughs> มื้อนี้นะอากาศดีจ้ะเพื่อนๆบ่มีแดดปานใดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะแต่บ่รู้ว่าฝนจะตกทางใดบ่ ทางบ้านแม่น้องเกดยังบ่ตกอยู่จ้ะ แต่ฟ้าก็ฮ้องอยู่เนาะค่ะเนาะ หมดต้นเลยนี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยได้แกงหน่อยนึงแล้วจ้ะเนี่ย กำบักใหญ่แล้วจ้ะนี่เพราะว่ามันแน่นเนาะค่ะเนาะ เอาละเนาะจ้าบัดนี้ก็มาสรุปคลิปกัน นะคะเนาะสำหรับการหาผักหวานของช่องแม่น้องเกดมื้อนี้นะจ้า นี่จ้าดอกกระเจียวก็ได้กำน้อยนึงนะคะเนาะ ผักหวานก็ได้หลายเติบจ้า ดอกกระเจียวก็เริ่มกำลังเริ่มออกนะคะเพื่อนๆหลังจากฝนก็ฮักก็เริ่มตกเนาะค่ะเนาะ ผักหวานก็ได้หลายเติบจ้าสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเนาะจ้าเนาะอย่าลืมนะจ้าแม่น้องเกดขอฝากช่องแม่น้องเกดแฟนเพจด้วยนะคะเด้ออีกช่องทางหนึ่งนะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องเกดด้วยเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ ชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกด channel นี้เด้อจ้าในการทำคลิปต่อไปนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ